กราบสวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ที่บ้านโนนอุดมนะคะ แล้วก็อำเภอชุมแพ ค่ะดิฉัน นางสาวรัชเกล้าศรีรัตนพันธ์ประธานบิสคลับจังหวัดขอนแก่นนะคะก่อนค่ะว่าเราไม่ใช่หน่วยราชการแต่เราอยู่ภายใต้ของพาณิชย์จังหวัดนะคะวันนี้ก็เชิญพาณิชย์จังหวัดท่านชัยเจตนะคะจันทร์อักษรแล้วก็ท่านผอ.เนี่ยมาเพื่อมาพบกับเกษตรกรพี่น้องของชาวจังหวัดอำเภอชุมแพของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องข้าวทับทิมของเราเนี่ยที่ท่านเนี่ยจะเอาไปโรดโชว์ ที่ระยองอะนะคะเราก็เลยอยากจะมาทำ story มาทำอะไรให้เขาได้รู้จักคุณภาพผลิตภัณฑ์ข้าวของเราให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่า คือพาณิชย์จังหวัดท่านก็เป็นห่วง พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะถึงได้มีการตั้งม็อกบิสคลับขึ้นมาไม่ใช่แค่จังหวัดเราจังหวัดเดียวนะคะ77จังหวัดทั่วประเทศนะคะคือตั้งมาเพื่ออะไรม็อกบิสคลับเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของนักธุรกิจแล้วก็กลุ่มของ ค้าขายหลากหลายอาชีพนะคะที่เข้ามาตรงนี้เพื่อว่าคือพาณิชย์ไม่สามารถที่จะไปทำการตลาดอย่างนั้นได้คือบางคนเข้าใจว่าพาณิชย์ต้องให้พาณิชย์ไปขายไม่ใช่นะคะพาณิชย์มีหน้าที่ว่าให้ท่านเข้าไปปรึกษาว่าจะหาวิธีการไหนจะขายส่งออกนอกประเทศหรือว่าจะหาวิธีการไหนที่จะขายสินค้าได้แต่ท่านไม่สามารถที่จะช่วยเราที่จะเอาสินค้าไปขายให้เราได้ค่ะท่านก็เลยถึงตั้งม็อกบิสคลับขึ้นมา ให้มาช่วยว่าช่วยกันชี้แนะ วิธีการขายหรือนำสินค้าเนี่ยไปขายหรือมาแนะนำกันหน่อยว่าเราจะมีช่องทางไหนที่ช่วยกันในฐานะที่เราก็เป็น นักธุรกิจและค้าขายเหมือนกันนะคะแล้วแต่ว่า ในวาระไหนที่ประธานรุ่นไหนจะเป็นใครแล้วทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร นกเองก็มีความให้ความสำคัญกับสินค้าบ้านเรามากเลยเพราะว่าเวลาไปจังหวัดอื่นเห็นจังหวัดอื่นเขาก็โชว์สินค้าเราก็ข้าวชุมแพของเราเนี่ยมันน่าจะได้รับการสนับสนุนให้เป็นที่รู้จักนะคะ เราก็เลยมาแล้วก็เชิญท่านพาณิชย์เนี่ย มาให้กำลังใจแล้วก็มาถ่ายทำวิดีโอหรือถ่ายทำคลิปเนี้ยที่เราจะออกไปนำเสนอนะคะตอนนี้ก็คือท่านนายอำเภอก็มีธุระ ด้วยก็เลยเดี๋ยวจะให้นายอำเภอเนี่ยแนะนำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ในอำเภอชุมแพนะคะ ในที่สุดนะคะจริงๆก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.สมศักดิ์จังตกุลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นรวมถึงท่านวรทัศน์ทุลีจันทร์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็กลุ่มมอวิสครับแล้วก็รวมถึงทางศูนย์วิจัยข้าวชุมแพที่ทำให้ ชาวอำเภอชุมแพนะคะได้มี ของดีจริงๆที่เป็นของดีของอำเภอชุมแพที่ใครๆต้องอิจฉานะคะเพราะว่าจากวันนี้นะคะถ้าเราได้ฟังหลายๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้พูดถึงข้าวทับทิมชุมแพแล้วจะรู้ว่าความเป็นหนึ่งของข้าวทับทิมชุมแพนะคะการขอ GI ที่เป็นวิสัยทัศน์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่มองการไกลนะคะที่จะสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่นะคะทำให้พวกเรานะคะได้มีชื่อเสียงแล้วก็เราก็จะต้องก้าวต่อไปแล้วก็ขอยืนยันว่าจริงๆแล้วนะคะเราจะต้องก้าวไปด้วยกันทุกๆหน่วยงานเพื่อที่จะทำให้ ข้าวทับทิมชุมแพนะคะได้มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักรวมถึงสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณทางท่านนายอำเภอชุมแพนะครับ ผมเองชัยเจตจันทร์อักษรพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นองค์กรหนึ่ง ที่จะมาช่วยในเรื่องของการตลาดของข้าวทับทิมชุมแพนะครับ จริงๆแล้วเหมือนที่ท่านนายอำเภอพูดนะผมเองมาอยู่ ย้ายกลับต้องบอกว่าย้ายกลับมาเป็นหัวหน้าของสำนักงานพาณิชย์ในปี 62 ก็ตอนที่ผมยังเป็นผู้ช่วยอยู่ก็ไม่พูดถึงข้าวทับทิมตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เกิดเมื่อปี 57 58 นะฮะ รู้สึกน่าจะเริ่มนะฮะเพราะปลายปี 58 ผมก็ลงไปเป็นพาณิชย์อยู่ที่จังหวัดระนองทางปากใต้ พอกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง พอพูดถึงข้าวทับทิมชุมแพก็เริ่มค้นหาว่าเอ๊ะข้าวทับทิมชุมแพมันเป็นยังไงก็มีบอกว่ามันเป็นข้าวสีคำว่าข้าวสีนี่จะจริงๆในช่วงนั้นเองตอนที่ผมอยู่ทาง อีสานใต้ข้าวสีจริงๆแล้วเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเยอะโดยเฉพาะทางสิงคโปร์ เพราะข้าวสีเนี่ยตัวที่เป็นสีออกม่วงอะไรเนี่ยมันเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือความดัน ซึ่งเมื่อขณะที่เรากินข้าวเป็นปกติถ้าเราเปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวสีได้ตลอดเนี่ย โอกาสของการเกิดโรคที่มากับวัยนะฮะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็ดีความดันก็ดีเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นกับเราถ้าเรากินประจำ เพราะว่ามันไม่มากมันไม่ใช่สารเคมีหรือว่าสมุนไพรอะไรที่จะ มีผลกระทบในเชิงตกค้างต่อร่างกาย แต่ว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในอาหารประจำวันของเราจากปกติคนเอเชียเราจะกินข้าวก็ตอนหลังก็โอเคว่าจริงๆแล้วมันมีตลาดข้าวสีเนี่ยรองรับอยู่เยอะแล้วสมัยหนึ่งสมัยที่อดีตท่านปลัดกระทรวงมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรท่านก็ให้ความสำคัญกับข้าวสีแต่ณเวลานั้นเนี่ย ในสารระบบข้าวสีเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นข้าวทับทิมชุมแพอาจจะโดยข้าวทับทิมชุมแพเนี่ยเริ่มเป็นที่ รู้จักก็น่าจะปี 59 นะครับ รู้จักกันเยอะมากคือ 59 แต่ณวันนี้เอง พอผมมา เขาเจอปั๊บก็ได้มีโอกาสสืบสาวค้นหาว่าอะไรมันเป็นยังไง เพราะเท่าที่ทราบข้าวทับทิมชุมแพเนี่ย มีปลูกไปทั่วนะฮะ ผมไปอยู่ในตลาดข้าวจะเห็น มาทางแถวกำแพงเพชรก็มีอุตรดิตถ์ก็มีเอ๊ะทับทิมชุมแพมันน่าจะเป็นของขอนแก่น เพราะตัวตนพิเศษมันต้องอยู่ที่ขอนแก่น แล้วพอทราบว่าผู้ผลิตผู้สร้างข้าวเมล็ดนี้ขึ้นมาก็คือท่านอาจารย์ดร.รณชัยนะซึ่งเป็นนักวิชาการของศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ จึงเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อเราเป็นคนตั้งต้นเราย่อมรู้จักตัวตนของมันดีจึงเป็นที่มาสุดท้ายก็พยายามดำเนินการให้จดเป็น GI ซึ่งณเวลานี้เราก็ส่งจดเป็น GI ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็ จากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของส่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่จะต้องมาดำเนินการต่อไปซึ่งช่วงนี้เองกรณีที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาต้องการรายละเอียดดังอย่างไรหรือบ้างเราก็มีทางผอ.กลุ่มของผมคือทางผอ.นิยุทธเนี่ยจะเป็นคนให้รายละเอียดและเราก็มีคณะทำงานระดับจังหวัดที่จะให้ข้อมูล support เพราะว่าการได้ GI เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามัน เป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายนะจะต้องมีข้อมูลรองรับในเชิงภูมิศาสตร์จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เท่าที่ทราบอย่างลึกๆก็คือโดยอายุของข้าวเนี่ยถ้ามองถึงการเริ่มต้นเมื่อปี 59 จนถึงปัจจุบันเนี่ยอายุเขายังเป็นละอ่อนอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้เองทางส่วนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ยังกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสเพี้ยนหรือเปล่า คือเพี้ยนจากพันธุ์ที่เป็นอยู่ก็เลยทำให้ เขาต้องเอาหลักการและเหตุผลอะไรที่จะมารองรับว่าสุดท้ายมันไม่เพี้ยนแล้วล่ะแล้วมันสามารถเป็น GI ได้นี่คือประเด็นที่ทำให้ล่าช้าไปนิดนึงถ้าไม่ล่าช้าเหมือนกับอย่างอื่นนี่น่าจะเดินออกมาแล้วเพราะว่าตอนนี้เองในส่วนของภาค คณะและโดยเฉพาะรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยก็ต้องการที่จะกระตุ้นให้ทุกจังหวัด มีสินค้า GI GI มันดียังไง GI เนี่ยมันเป็นแสดงถึงอัตลักษณ์ของความเป็นตัวตน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันใช่อ่ะ มันใช่สำหรับพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันใช่สำหรับชนิดนั้นน่ะ ถ้าท่านเคยได้ยินเช่น สับปะรดภูแลอย่างเงี้ยก็เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายซึ่งภูแลก็เกิดขึ้นจากมะลิทั่วไปเนี่ยผสมปัตตาเวียนี่ก็ผสมกับมะลิภูเก็ต ลักษณะของภูเก็ตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันจะไซส์ใหญ่อะไรประมาณนี้ มันแต่ว่าภูเก็ตเนี่ยมันก็ร่วมเกือบ100 ปีแล้วมั้ง จนมันสามารถพอทำเรื่องก็ได้เลยแต่ของเราเนี่ยอาจจะโดยอายุเรายังละอ่อนอยู่แต่คิดว่าอย่างไรเสียก็คงจะไม่พลาดเพราะข้อมูลทางวิชาการที่ทางอาจารย์ผู้สร้างขึ้นมาเนี่ยมี support นี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากซึ่งตรงนี้เองทางส่วนกลางก็เข้าใจนะครับก็แต่ว่าณวันนี้ ถามว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการข้าวของชุมแพทำข้าวทับทิมชุมแพ เราไปเสนอขายเราจะทำอย่างเขาเชื่อได้ไงว่าทับทิมชุมแพแท้ทางสำนักงานเองก็โดยความตั้งใจจากประสบการณ์ก็ปัจจุบันเราก็ได้จดเครื่องหมายรับรอง ไว้กับ กรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับซึ่งเราก็จะเป็นเครื่องหมาย KK Light เป็นเครื่องหมายรับรอง สำหรับเกษตรกรทั้งรายเดี่ยวรายกลุ่มที่ปลูกข้าวทับทิมชุมแพในจังหวัดขอนแก่น มีความประสงค์อยากจะนำเสนอข้าวไม่ว่าจะทำขายเองเฉพาะกลุ่มหรือว่าเฉพาะรายบุคคลอยากจะให้บอกไปยืนยันกับคนอื่นได้ว่าเนี่ยเป็นของทับทิมชุมแพขอนแก่นโดยแท้ก็สามารถติดต่อขอเครื่องหมาย KK Light ได้ที่ผ่านทางสำนักงานพาณิชย์เราก็จะมีประกาศให้นะครับซึ่งลงนามโดยท่านผู้ว่าที่จะมอบยืนยันท่านก็สามารถเอาเครื่องหมายเนี่ยไปติดบนโลโก้ของท่านเป็นบรรจุภัณฑ์ของท่านถ้าเป็นขายเป็นกระสอบก็อาจจะพิมพ์ลงบนกระสอบข้าวที่ขายเป็น50กิโลหรือว่าทำเป็นข้าวสารก็สามารถทำเป็นสัญลักษณ์ติดบนกล่องข้าวสารได้เลยซึ่งตรงนี้เองก็ตอนนี้ก็มีผู้ขอใช้แล้ว 7-8 รายแล้วนะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับตรงนี้เพื่อยืนยันก่อนว่านี่คือความเป็น original ของข้าวทับทิมชุมแพโดยแท้ แล้วความตั้งใจของรอบนี้ ที่ได้มาพบกับท่านก็เหมือนจะกล่าวที่ทางท่านนายอำเภอได้พูดแล้วว่าจริงๆทางพาณิชย์เองเราจะต้อง ไฟทำการตลาดให้กับท่าน โดยตอนนี้เรามีจริงๆแล้วเราจะมีม็อบบิดขับม็อบบิดขับคือใครต้องย้ำอีกทีม็อบบิดขับนี่คือชมรมของผู้ประกอบการที่กระทรวงพาณิชย์จัดตั้งขึ้น เพื่อที่จะให้เป็นการรวมของผู้ประกอบการทุกสินค้าอาชีพไม่ว่าจะเป็นงานบริการก็ดีงานสินค้าก็ดีและทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผลิตสินค้าขายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ โรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่มารวมกันในแต่ละจังหวัด เพื่อที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้มแข็งได้สอนคนที่ยังไม่เข้มแข็ง และเราคิดว่าณวันนี้เอง ซึ่งคณะกรรมการชุดปัจจุบันนี้เพิ่งได้รับการ คัดเลือกจากสมาชิกเมื่อต้นเดือนมกราเนี่ยให้มาทำหน้าที่ บริหารก็มีความตั้งใจว่า ปัจจุบันกลุ่มที่ผลิตข้าวเนี่ยก็ โอเคผลิตข้าวมีคุณภาพแต่อยากจะสร้างตลาดให้ก็เลยมีทางบิดคลับก็พร้อม ที่จะเข้ามาช่วยว่าจะทำยังไงที่จะเปิดช่องทางให้ข้าวทับทิมชุมแพ ของขอนแก่นและโดยเฉพาะของกลุ่มที่มีอยู่แล้วเนี่ยได้มีช่องทางการขายมากขึ้น แล้วอยากจะประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เกษตรกรที่ว่าตอนนี้นอกจากว่าท่านทำปลูกข้าวปกติ ท่านก็อาจจะขายได้ระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ทางพาณิชย์จังหวัดและบิดขับรวมทั้งทางทีมศูนย์วิจัยก็รวมทั้งทางอำเภอชุมแพเนี่ยก็พยายามหาช่องทางจะหารือกับโรงสีที่พร้อมจะรับซื้อในราคาที่เหมือนกับว่าประกัน ระดับราคา ซึ่งจะสูงกว่าข้าวมะลิทั่วไปนะครับ ถ้าท่านเดี๋ยวถ้าชัดเจนเมื่อไหร่ถ้าวันนี้คงจะได้ชัดเจนก็จะได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกระบวนการว่าให้ท่านไปผลิตเถอะไม่ต้องกลัวว่าผลิตแล้วขายไม่ได้ จริงๆตอนนี้มันก็ขายได้ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ติดต่อจริงๆตอนนี้ถ้าเกษตรกรสนใจอยากจะผลิตแล้วล่ะก็สามารถติดต่อศูนย์วิจัยข้าวโดยเฉพาะกับอาจารย์รณชัยได้เลยเพราะจริงๆตอนนี้มีออเดอร์มาระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่า นอกเหนือจากกลุ่ม โนนอุดมแห่งนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยมีกลุ่มไหนจริงๆแล้วถ้าอยู่ในอำเภอชุมแพและอำเภอใกล้เคียงนี่ได้เปรียบนะ ท่านลองแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะสร้างรายได้นอกเหนือจากข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวเหนียวที่ท่านปลูกอยู่แล้วทำเพื่อขายเลยพูดง่ายๆว่าอย่างนี้ฮะ แล้ว เรื่องตลาดเนี่ยเรามีเตรียมไว้รองรับในระดับหนึ่งแล้วแต่วันนี้หรือว่าวันสองวันนี้จะให้ชัดเจนมากขึ้นถ้าชัดเจนมากขึ้นจะได้เพิ่ม กระตุ้นว่าท่านนอกเหนือจากท่านทำข้าวปกติที่รอปีละครั้งหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นเขตชลประทานอาจจะได้ปีละ2 ครั้งท่านก็ถ้าข้าวหอมมะลิตอนนี้ในตลาดก็อย่างดีข้าวเปลือกไม่เกินกิโลละ16 บาทแต่ที่กำลังคุยอยู่ต้องเริ่มต้นที่กิโลละ20 บาทซึ่งเป็นยังไง ถ้าเป็นตันก็ตันละ 20,000 เพราะฉะนั้นมันน่าจะช่วยทำให้ท่านมีรายได้มากขึ้น ทั้งที่ปกติถ้าท่านขายหอมมะลิทำดีที่สุดก็ แล้วเท่าที่ทราบข้าวนี้มัน ได้ผลผลิตต่อไร่มากกว่าข้าวหอมมะลิด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้2ต่อเลยราคาสูงกว่าผลผลิตในพื้นที่เท่ากันมากกว่าด้วยนะครับมันเป็นโอกาสของเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอชุมแพหรือว่าอำเภอใกล้เคียง ตลอดถึงทางไปทางอำเภอ น้ำพองบุบลรัตน์อะไรเหล่านี้ก็ถ้าท่านสนใจก็สามารถประสานมาทางสำนักงานพาณิชย์ก่อนก็ได้หรือว่าประสานว่าอยากจะปลูกแล้วล่ะ ปลูกพื้นที่เท่าไหร่เพราะเราจะได้มีข้อมูลและจะได้เตรียมช่องทางตลาดให้กับท่านนะครับอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่าเมื่อเรายึดอาชีพทำนา นอกเหนือจากทำกินเพื่อครอบครัวแล้วทำขายก็ควรจะรู้จักการสร้างสินค้าที่ตลาดต้องการและก็มีราคาไม่นั้นเราก็พูดง่ายๆว่าเขาบอกอะไรฮะ ทำนาทั้งปีก็มีแต่หนี้กับอะไรอ่ะ มีแต่ หนี้กับฟางนะเราต้องเปลี่ยนนะจริงๆ เขาเรียกว่าการทำนาทำเกษตรอย่างฉลาดเดี๋ยวนี้รวยได้นะครับเราไม่ดูถูกชีวิตตัวเองเกษตรกรรวยเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้มันทำได้หมดเพียงแต่เราต้องรู้จักและตอนนี้ภาครัฐก็พยายามหาช่องทางเหล่านี้ให้ท่านรัฐไม่ได้เพิกเฉยเราอาจจะเริ่มต้นจากอุปกรณ์ ตัวเล็กๆที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักของระดับทั่วโลกแต่เรากำลังจะกระตุ้นให้มันเกิดขึ้นรู้จักการดำเนินการวันนี้เองก็ต้องการไปประชาสัมพันธ์ให้คนนอกพื้นที่ของขอนแก่นได้รู้จักความเป็นข้าวทับทิมชุมแพขอนแก่นด้วยนะครับต้องเน้นคำว่าขอนแก่นเพราะว่าณเวลานี้กำแพงเพชรก็เยอะ ทางภาคเหนือตอนล่างเขาก็ปลูกเยอะแต่เขาไม่ได้ original แบบเรา เพราะฉะนั้นเราต้องโดยเฉพาะชาวขอนแก่นนะครับต้องสร้างความภูมิใจในตัวตนเราให้ได้ แล้วขณะเดียวกันณเวลานี้เองทางทีมงานสำนักงานพาณิชย์ก็กำลังที่จะ ดำเนินการประสานกับหลายภาคส่วนเพื่อจะสร้าง product ที่เกิดขึ้นจากข้าวทับทิมชุมแพ นะครับให้เป็นที่รู้จักที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็เช่นพวกเครื่องดื่มที่ทำจากข้าวทับทิมชุมแพก็มีกลุ่ม นักธุรกิจร่วมกับมหาลัยขอนแก่นคณะเทคโนโลยีทางด้านอาหารเนี่ยพร้อมที่กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งถ้าผลผลิตออกมาชัดเจนก็น่าจะเติมช่องทางอีกช่องทางหนึ่งให้กับ วัตถุดิบคือข้าวทับทิมชุมแพเข้าสู่ตลาดมันก็หมายถึงว่าราคาข้าวก็จะเพิ่มมากขึ้น งั้น อยากจะเชิญชวนนะครับอยากจะเชิญชวนแล้วก็วางแผนที่จะทำสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทุกๆท่านนะครับครับนั่นก็คือที่ทางสำนักงานพาณิชย์ร่วมกับทางม็อกบิขับขอนแก่นแล้วก็ ทางนายอำเภอชุมแพได้ลงมาพบปะเกษตรกรในวันนี้ก็หวังว่า กิจกรรมครั้งนี้จะสร้างแรงกระตุ้น ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะมีรายได้เพิ่มจากการทำนาของเรา โดยการปลูกข้าวทับทิมชุมแพ และขณะเดียวกันทางพาณิชย์เองทางม็อกบิกับเองก็จะกระจายความรู้ความเข้าใจเรื่องคุณประโยชน์ของข้าวทับทิมชุมแพนี่แหละให้กระจายไปทั่วประเทศ ว่าข้าวทับทิมชุมแพ มันถ้าเทียบกับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นกลุ่มข้าวสีด้วยกัน แต่คุณประโยชน์มันก็อาจจะไม่แตกต่างกันแต่เราเองเราถนัดด้านนี้เพราะอยู่ในพื้นที่ของเราเราต้องสร้างนะครับ แล้วไม่แน่ตอนนี้เองเนี่ย เรามี พลังแฝงบางอย่างที่กำลังจะกระตุ้นให้ผู้ซื้อที่มีศักยภาพพร้อมที่จะมาเป็นลูกค้าของเราด้วยนะครับโดยทางท่านประธานม็อกบิขับแจ้งกระซิบบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะต้องถามหาแล้วว่ามีสินค้าส่งให้เขาไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม